ค่ะ พิพิธภัณฑ์สุวรรณวิทูค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ พิพิธภัณฑ์สุวรรณวิทูเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะ นี่ล่ะ ซึ่งตะกี้กะปี๋เคยบอกพ่อแม่พี่น้องแล้วว่า วันนี้พระอาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดเป็น เอาของใช้ของสอยของพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ มาไว้อยู่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์สุวรรณวิทูค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วนี่ก็เป็นทางเข้าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางเข้า ทางเข้าค่ะ นี่เพิ่นก็ได้แอ้มฝาค่ะ แอ้มฝาสิแล้วแล้ว พ่อแม่พี่น้อง แอ้มฝาสิแล้วแล้วค่ะ ค่ะ แอ้มฝาใกล้สิแล้วแล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แอ้มฝาใกล้สิแล้วแล้ว พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ แอ้มฝาใกล้สิแล้วแล้ว พ่อแม่พี่น้อง แอ้มฝาใกล้สิแล้วแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เพิ่นเฮ็ดคราวเดียว บ่ได้ยาก พ่อแม่พี่น้อง แอ้มฝาซื่อๆ พากันเฮ็ดปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก คราวเดียวก็แล้ว พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ใกล้แล้วแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ข้างทางนี้ก็ ค่ะ ก็สิแล้ว ไปทางหน้าด้านพุ้นก็ใกล้สิแล้วแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่ ค่ะ อันนี้ทางหน้าพ่อแม่พี่น้อง ทางหน้านี่ก็ใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ทางหน้า ทางหน้า ทางหน้าก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ทางหน้า ค่ะ ส่วนพุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนพุ้นนั่นก็คือศาลาอุปคุตเนาะ เพิ่นก็สิเอาหมู่ทางหน้านี่ให้แล้ว ศาลาอุปคุตก็ ค่ะ ก็เดี๋ยวก็แล้วพ่อแม่พี่น้อง แอ้มฝา แอ้มฝาก็ได้ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง แอ้มฝา แอ้มฝาก็ได้ขึ้นครึ่งหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวคราวเดียวก็แล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพิ่นพร้อมแล้ว พร้อมหมดทุกอย่างแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ